5 เหตุผลหลักสุดกุ้มที่ลูกค้าจะต้องตัดสินใจซื้อรถกันนี่เจ้า สวัสดีเจ้า เนงเจ้า เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายเบนซ์ Certified Used Car ลาดพร้าว 112 เจ้า วันนี้เนงมารีวิวรถเบนซ์ C350e Plug-in Hybrid AMG W205 สีบลอนด์เบาะแดงเจ้า กันนี่ขายพิเศษขนาดเลยเจ้า ขายเพียง 1,680,000 บาทเจ้า อย่างที่กล่าวมาข้างต้นเจ้า 5 เหตุผลหลักที่กุ้มติดซุดที่ลูกค้าจะต้องตัดสินใจซื้อรถกันนี่เจ้า กลุ่มที่ 1 รถเป็นรถปี 2016 ไมล์วิ่งแค่ 37,000 กิโล ถัวเฉลี่ยวิ่งปีละ 7,400 กิโล ถือว่าวิ่งน้อยขนาดเลยเจ้า คุ้มที่ 2 รถกันนี่เป็นชุดแต่ง AMG รอบกันเจ้า กุ้มตั้งเรื่องคุณภาพแล้วก็เรื่องของสมรรถนะเจ้า กุ้มที่ 3 รถกันนี่สามารถชาร์จไฟบ้านได้ตามปกติง่ายๆเลยเจ้า และสามารถขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าได้ถึง 30 กิโลเจ้า กลุ่มที่ 4 รถกันนี่ฟรีดาวน์เนอร์ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 หรือสามารถจัดแบบบอลลูนได้เจ้า กลุ่มที่ 5 รถกันนี่มีรับประกันหลังการขาย 1 ปีหรือ 25,000 กิโลเจ้า สามารถเข้าที่ service ของเบนซ์ทั่วๆไป หรือว่าบอสเซอร์วิสทั้งหมด 15 สาขาทั่วประเทศเจ้า กุ้มขนาดนี้แล้ว ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อกลับมาหาเน่งได้นะเจ้า ที่เบอร์ 085-911-8619 เจ้า คลิปหน้ามีอันอย่างงามๆสวยๆ เด็ดๆเน่งจะมานำเสนอให้ใหม่นะเจ้า ขอบคุณเจ้า